สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สกาย Family นะครับ วันนี้ผมมีแนวคิดดีๆมาฝากนะครับสำหรับท่านที่เงินไม่พอใช้นะครับ รายจ่ายมากกว่ารายรับ รายรับน้อยกว่ารายจ่าย ทั้งค่ารถค่าบ้านค่าอะไรก็ดีนะครับ วันนี้ผมเลยมีแนวคิดดีๆมาฝากนะครับ ถ้าเกิดสมมุติเรามีรายจ่ายที่มากเนี่ย รายรับที่น้อยเนี่ย จุดที่เราต้องแก้ปัญหาคือการเพิ่มรายรับนะครับ เพิ่มมี2ทางคือเพิ่มรายรับกับลดรายจ่ายนะครับ ที่ผมแนะนำวันนี้คือการเพิ่มรายรับนะครับ การเพิ่มรายรับเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ ผมจะมาแนะนำคือการหางานพิเศษโดยมีหลักอยู่ 5 ข้อนะครับ งานที่คุณหามาทำเพิ่มจากงานปกติของคุณเนี่ยมีหลักอยู่ 5 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 คืองานพิเศษที่คุณทำเนี่ยต้องไม่มีเพดานของรายได้ นะครับ ไม่มีเพดานของรายได้อาทิเช่นว่า คุณไปทำงานเสิร์ฟงานอะไรอย่างเงี้ยคุณได้รายได้ มาเขาให้วันละ 100 200 300 อย่างเงี้ย อันนี้คือมีเพดานของรายได้ ไม่ว่าวันนั้นคุณจะทำมากหรือทำน้อยคุณก็ยังได้เงินเท่าเดิมนะครับ ต้องทำงานที่ไม่มีเพดานของรายได้นะครับทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นธุรกิจที่ สร้างความกระตือรือร้นให้คุณได้มากกว่า คุณรู้สึกอยากทำมากกว่า คุณมีแรงบันดาลใจในการทำมากกว่านะครับ แล้วส่วนข้อที่2นะครับ ข้อที่2คือไม่กระทบเวลาทำงานคุณ แล้วก็ไม่จ่ายเป็นรายชั่วโมงนะครับ อันนี้จะพ้องกับข้อแรกนะครับ เขาไม่จ่ายเป็นรายชั่วโมงอาทิเช่นว่าคุณจะไม่ได้ชั่วโมงละ40 บาท ชั่วโมงละ50 บาทอย่างเงี้ยฮะ แต่คุณจะได้เป็น ตามผลงานที่คุณทำนะครับ แล้ว สิ่งที่คุณทำต้องไม่กระทบกับงานหลักที่คุณทำอยู่แล้วนะครับอาทิเช่นว่าคุณเป็นครูเป็นข้าราชการเป็นรับจ้างหรือเป็นอะไรอยู่แล้วนะครับ ต้องไม่กระทบกับอาชีพหลักของคุณ ข้อที่3คือสามารถเริ่มงานคนเดียวได้เลยนะฮะสามารถเริ่มงานคนเดียวได้เลย ข้อดีคือคุณไม่ต้องรอคนอื่น ไม่ต้องรอทีม สมมติมีคนโยนงานมา คุณต้องรอทีมอย่างเงี้ย มันช้านะฮะกว่าจะได้เริ่ม อันนี้คุณเริ่มงานคนเดียวได้เลย ส่วนข้อที่4ไม่ต้องใช้ใบปริญญานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติคุณมัวแต่รอใบปริญญารออะไรเนี่ย อย่างเงี้ยมันจะไม่ทันกินนะครับ คุณต้องหางานที่ไม่ได้ใช้ใบปริญญานะฮะ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติคุณอยากทำงานสายวิศวะ คุณก็ต้องไปจบวิศวะจบอะไรมาอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมไม่ได้ว่าการศึกษาไม่สำคัญนะครับ การศึกษาคือสิ่งสำคัญนะครับ เพียงแค่ว่างานเสริมที่เราหามาเนี่ย เราอาจจะจบไม่ตรงสาย เราจึงต้องหางานที่ไม่ได้ใช้ใบปริญญานะครับ ส่วนข้อสุดท้ายคือสามารถต่อยอดเป็นอาชีพหลักได้นะฮะ สามารถต่อยอดเป็นอาชีพหลักได้คือสมมติเราทำงานหลักอยู่ คือได้เงินเดือนเท่านี้นะฮะ งานเสริมมันบังเอิญได้เงินเยอะกว่างานหลักอย่างเงี้ย คือสามารถต่อยอดเป็นอาชีพหลักได้ แล้วก็จะสงสัยกันแล้วว่า เอ้ย แล้วงานอะไรอ่ะที่มันจะได้ทั้ง 5 ข้อนะฮะ ผมขอแนะนำตัวนี้คือธุรกิจ MLM นะครับ ธุรกิจ MLM หรือธุรกิจเครือข่ายนะครับ ของบริษัทไหนไม่รู้นะครับ แต่ของบริษัทที่ผมอยู่ชื่อบริษัท DXN นะครับ 1 คือไม่มีเพดานรายได้นะฮะ คุณทำมากคุณได้มาก คุณทำน้อยคุณได้น้อย ถ้าคุณวางแผนโครงข่ายดีๆฮะ คุณไม่ต้องทำงาน คุณซื้อแค่ของ คุณก็จะมีเงินเข้าบัญชีคุณเรื่อยๆเขาเรียกว่า passive income นะครับ ข้อที่2นะครับไม่กระทบเวลาหลักเพราะเราไม่ได้เข้างานเป็นเวลานะครับ เราทำงานเนี่ยเราไม่ได้เข้าเป็นเวลา เราอยากทำเมื่อไหร่เราก็ทำเราว่างเราทำเราว่างเราทำนะครับ อันนี้เลยจะไม่ได้กระทบเวลาหลัก แล้วก็เขาไม่ได้จ่ายเราเป็นรายชั่วโมงครับ มันอยู่ที่ผลงานของเรา เราอาจจะใช้เวลาน้อย แต่เราทำผลงานออกมาได้ดีมากอย่างเงี้ย อันนี้เราก็จะได้เงินเยอะนะฮะ ผลตอบแทนออกมาเยอะ ข้อต่อไปคือคุณเริ่มงานคนเดียวได้นะฮะ คุณสามารถไปลงพื้นที่ขายของหรือว่าจะขายผ่านออนไลน์อย่างเงี้ยคุณทำคนเดียวได้นะฮะ ถ้าเกิดคุณทำกับเพื่อนคุณก็จะได้เพื่อนมาจอยมาเป็นสายงานมาอะไรเพิ่มกันนะครับ ส่วนข้อที่ 4 ไม่ต้องใช้ใบปริญญานะครับ เราไม่ต้องใช้ใบปริญญา เราไม่ต้องจบ ใบปริญญาไหนทั้งสิ้นนะครับ จบป .6 จบม .3 จบม .6 ก็สามารถทำได้ครับ ไม่จำกัดวุฒินะครับ สามารถทำได้ทุกอาชีพนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายสามารถต่อยอดเป็นอาชีพหลักได้นะครับ ซึ่งธุรกิจ MLM ตัวที่ผมทำอยู่เนี่ย ผมว่าค่อนข้างตอบโจทย์นะฮะใน 5 ข้อต่อยอดแล้วก็สามารถทำเป็นอาชีพหลักได้จริง ๆ นะครับ เพราะว่าคิดง่าย ๆ คือมันมีแผนการตลาด 4 เดือน คุณจะได้เงินต่อเดือนนะ 24,000 ต่อเดือนนะครับ แล้วถ้าเกิดสมมุติผมเป็นรับข้าราชการอยู่อย่างเงี้ยผมเป็นข้าราชการธรรมดาเงินก็อยู่ที่ 18,000ผมได้ 24,000 ต่อเดือน แล้วเงินมันไม่ได้อยู่ที่ 24,000นะครับ มันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สามารถดันถึงแสนถึงล้านได้ แล้ววันหนึ่งผมอยากเกษียณตัวเอง ผมอาจจะอยากเกษียณตัวเองที่ตอนอายุ 30 อย่างเงี้ย ผมก็หยุดทำงานไปเลยตอนอายุ 30 นะครับ ถ้าคุณเป็นข้าราชการคุณต้องเกษียณตัวเอง คุณต้องมีจำกัดว่าคุณอายุเท่านี้เท่านี้เท่านี้คุณถึงเกษียณตัวเองได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดสมมติคุณทำ MLM คุณอยากเกษียณตัวเองเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าคุณวางองค์กรคุณเรียบร้อยทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว คุณอยากเกษียณตัวเอง คุณเกษียณได้เลย คุณไม่ต้องรออะไรครับ นี่เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม MLM ถึงตอบการเลือกเป็นอาชีพเสริมนะครับ 5 ข้อที่ผมกล่าวมานะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็เป็นแนวคิดดีๆจากผม แล้วก็รอบหน้าเราจะมาบอกกันว่าวิธีการทำ MLM ให้สำเร็จทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวติดตามกันรอบหน้าครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
มัวแต่รอแต่เฝ้าคอยความฝัน เฝ้ารอวันที่ฟ้ามาปราณี